คุณกำลังฟัง podcast ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อาจารย์ดร.ศศิอร อินโตนะคะวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่อง คดีแพ่งคืออะไรนะคะแล้วหลังจากเกิดข้อพิพาททางแพ่งแล้วเนี่ยค่ะเราจะต้องดำเนินการอย่างไรนะคะเพื่อให้ทุกคนนะคะได้มีความเข้าใจนะคะในบริบทว่าหลังจากเกิดข้อพิพาททางแพ่งแล้วค่ะ สิทธิและหน้าที่ของเรานะคะหลังจากนั้นเนี่ยค่ะหากเราต้องการเรียกร้องสิทธิเนี่ยเราต้องทำอย่างไรบ้างนะคะเรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่าคดีแพ่งคืออะไรค่ะถ้าพูดถึงว่าเราต้องการใช้สิทธิ์เรียกร้องทางกฎหมายนะคะแต่พอไปแจ้งความค่ะตำรวจมักจะบอกว่าเป็นคดีแพ่งดำเนินคดีไม่ได้นะคะอ้าวแล้วคดีแพ่งมันคืออะไรอะคะ คดีแพ่งนะคะเป็นคดีที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของคนสองฝ่ายที่ผิดสัญญากันนะคะหรือว่าต้องการโต้แย้งสิทธิหน้าที่กันเป็นคดีที่มีการเรียกร้องขอให้ศาลค่ะรับรองสิทธิบางอย่างให้ เราจึงมักได้ยินคำว่าอย่างมากก็แค่จ่ายเงินจะกลัวอะไรกับคดีแพ่ง แพ้คดีนะคะก็แค่จ่ายเงินไม่ได้ติดคุกซะหน่อยคำพูดเหล่านี้นะคะมักจะออกจากปากของลูกหนี้ค่ะเพราะว่าการรับผิดทางแพ่งนะคะไม่มีโทษปรับจำคุกกักขังริบทรัพย์สินประหารชีวิตเหมือนกับคดีอาญานะคะแต่ในความเป็นจริงนะคะการถูกฟ้องร้องนะคะจะทำให้เสียมากกว่าเงินค่ะเช่นเวลาโอกาสต่างๆอีกมากมายเลยนะคะยิ่งถ้าเกิดว่าถูกฟ้องร้องแล้วอะค่ะต้องรับสภาพหนี้ก้อนโตจากดอกเบี้ยและค่าปรับด้วยแล้วค่ะก็อาจทำให้ชีวิตนะคะลำบากไม่ต่างกับการติดคุกเลยค่ะการละเมิดคนอื่นนะคะจนทำให้ได้รับความเสียหายค่ะก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะกระทำนะคะแล้วเรามาทำความเข้าใจกันค่ะว่าไอ้คดีแพ่งเนี่ยค่ะมันมีกี่ประเภทนะคะคดีแพ่งนะคะมีทั้งคดีที่ขอให้อีกฝ่ายค่ะชดใช้เงินคืนของจ่ายค่าเสียหายต่างๆหรือต้องการให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะเราจะเรียกคดีแบบนี้ว่าคดีมีข้อพิพาทค่ะและสำหรับคดีที่ไม่มีคู่ความนะคะเราจะเรียกว่าคดีไม่มีข้อพิพาทค่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถแบ่งประเภทของคดีแพ่งได้แล้วค่ะว่ามันมีทั้งหมดนะคะ2ประเภทค่ะ เรามาดูคดีมีข้อพิพาทก่อนเลยค่ะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะสำหรับกรณีที่คดีมีข้อพิพาทจะมีคู่ความฝ่ายหนึ่งค่ะเรียกว่าโจทก์เป็นฝ่ายที่ยื่นคำฟ้องอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าจำเลยนะคะเป็นฝ่ายที่ถูกฟ้อง คดีมีข้อพิพาทค่ะจะฟ้องได้ต่อเมื่อมีการทำให้เกิดความเสียหายหรือกระทบกับสิทธิ ที่เราจะต้องได้รับตามกฎหมายนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าค่ะว่าฟ้องเพื่อเรียกร้องสิทธิที่มีตามกฎหมายของตัวเองนั่นเองค่ะ ฟ้องเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งค่ะทำตามหน้าที่ตัวเองต่างฝ่ายต่างมีสิทธิ์ในการโต้แย้งค่ะสืบหาความจริงค่ะเพื่อให้ศาลเนี่ยตัดสินว่าต้องชดใช้ให้กันมากน้อยแค่ไหนต้องชดใช้กันอย่างไรบ้างตามกฎหมายแพ่งนะคะเรามาดูนะคะว่าคดีแพ่งเนี่ยค่ะที่ส่วนมากเรามักจะพบเจอกันนะคะก็จะเป็น ฟ้องให้จ่ายหนี้ในกรณีเจ้าหนี้ลูกหนี้นะคะซึ่งเราจะพบเห็นได้ทั่วๆไปค่ะเจ้าหนี้โกงลูกหนี้บ้างลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้บ้างอันนี้คือทั่วๆไปเลยนะคะดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดพวกนี้นะคะเป็นเรื่องของการฟ้องนะคะเรื่องให้ฟ้องให้จ่ายหนี้นะคะในกรณีที่ลูกหนี้ค่ะผิดนัดชำระหนี้นะคะฟ้องผิดสัญญาซื้อขายค่ะอาจจะมีการทำสัญญาซื้อขายกันนะคะแต่เมื่อถึง ในเรื่องของการชำระค่าสินค้าหรือส่งมอบสินค้าที่ทำการตกลงซื้อขายกันไม่เป็นไปตามสัญญาพวกนี้นะคะเป็นการฟ้องผิดสัญญาซื้อขายค่ะฟ้องเรียกค่าเสียหายเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะคะอย่างที่เราได้ ให้ความรู้ในก่อนหน้านี้ในเรื่องของการจ้างแรงงานนะคะฟ้องเรียกค่าปรับคืนค่ะฟ้องเรียกค่านายหน้าพวกนี้นะคะเป็นคดีมีข้อพิพาทนะคะ
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.